ดราม่านักพากย์เถื่อน แต่แพลตฟอร์มกลับสนับสนุน จะบอกว่านักพากย์อาชีพที่ทำเถื่อนยังมีเลยนะทุกคน เราเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่นี่มันเคยทำเถื่อนนี่หว่า โอ้โห มึงแม่งไม่มีจรรยาบรรณ มึงแม่งแบบไม่มีจรรยาบรรณในในในอาชีพที่ตัวเองอยากทำไหนบอกว่ารักอาชีพนี้ไหนบอกว่าใฝ่ฝันอยากเป็นอาชีพนี้ แต่ทำไมกลับกลืนน้ำลายตัวเองทำไมกลับทำผิดซะเอง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม NEGI ครับผมวันนี้ฮะเราจะก็มาพูดประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยนะครับกับประเด็นงานพากย์นะครับลงอยู่ในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งผมขอไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับผมก็คงจะพอทราบข่าวกันแหละถ้าใครที่ติดตามวงการอนิเมะและวงการนักพากย์นะครับผมกับการที่ channel อยู่ channel หนึ่งนะครับที่ทำงานพากย์แต่เป็นงานพากย์เถื่อนเขาเถื่อนจริงไหมทำไมเขาถึงโดนหากล่าวหาว่าทำเถื่อนเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับจากที่ผมได้ติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับจากวงการนักพากย์นะครับไม่ว่าจะเป็นจากโพสต์ของนักพากย์ต่างๆนะที่เป็นนักพากย์อาชีพหรือว่าจะเป็นโพสต์จากทางเพจต่างๆนะครับที่มีการเล่นกระแสนี้กันขึ้นมานะครับกับนักพากย์ที่ต้องบอกว่าเป็นพากย์แบบเถื่อนนะฮะการพากย์แบบเถื่อนแบบแท้คืออะไรวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับผมว่าเถื่อนคือยังไงแท้คือแบบไหนนะครับแล้วก็ใครที่เป็นคนดูที่ไม่ทราบเกี่ยวกับวงการนี้ว่าเฮ้ยเราจะสามารถดูพากย์ไทยแล้วแบบไหนมันคือแบบที่ถูกลิขสิทธิ์และแบบไหนคือแบบที่เถื่อนควรสนับสนุนหรือไม่ควรสนับสนุนครับก็ต้องบอกว่าต้นเรื่องนะฮะมันมาจาก Channel Channel หนึ่งนะครับในแอปแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอคล้ายกับ YouTube นั่นเองนะครับผมซึ่งก็คงจะทราบกันแหละว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไรแต่ในที่นี้ผมขอไม่พูดถึงชื่อแล้วกันนะฮะก็โอเคนะครับมี Channel Channel หนึ่งเนี่ยเขาได้ทำการทำพากย์ไทยนะฮะในเรื่องราวต่างๆในแอนิเมะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Spy X Family นะฮะแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ bleach ครับนะครับแต่ Channel นี้เนี่ยก็ยังทำพากย์ไทยแบบเต็มตอนนะครับทุกคนแบบเต็มตอนแล้วก็ไปซอยซอยซอยเป็นคลิปเป็น part part นั่นเองนะครับเช่น part ตอนที่หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม หนึ่งทับสี่อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ทำการลงใน channel ตัวเองนั่นเองครับเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นมาครับโดยที่ก็มีคนไปเห็นครับแล้วก็มีเพจเพจหนึ่งแต่ผมจำชื่อเพจไม่ได้แล้วนะเขาก็ทำ อ่าเป็นภาพภาพหนึ่งขึ้นมานะครับว่าเป็นพากย์ไทยที่เป็นเถื่อนอ่ามันก็เลยทำให้เกิดกระแสอะไรต่างๆกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับนักสืบโซเชียลต่างๆก็เข้าไปหาข้อมูลกันนะครับว่าเฮ้ยเออนอกจากที่เขาจะทำ Bleach แล้วนะครับเขายังทำ Spy X Family ด้วยนะฮะมันก็เลยทำการเกิดการสืบสาวราวเรื่องต่อกันไปครับเกี่ยวกับ Channel Channel นี้ครับว่าเอ้ย Channel เนี้ยเขาทำไมเขาถึงทำเถื่อนแพลตฟอร์มนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเพจหลักหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยก็มีการโพสต์สนับสนุนกับ channel นี้ด้วยซึ่งมันก็ทำให้เกิดความคิดเห็นว่าเฮ้ยทำไมถึงสนับสนุนให้มีการทำงานแบบผิดลิขสิทธิ์หรือทำงานแบบเถื่อนนั่นเองก็เกิดเป็นที่ฮือฮานะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ฮือฮาอะไรมากมายนะครับก็เกิดเป็นเรื่องราวเมื่อวานเพราะว่าก็มีนักพากย์อาชีพต่างๆเนี่ยหลายๆคนเลยออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการทำงานพากย์ลักษณะแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่มีแค่ channel นี้ channel เดียวนะทุกคนมันเคยมีเรื่องราวที่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว นะฮะแต่ว่าเรื่องราวมันก็หายไป จะบอกว่านักพากย์อาชีพที่ทำเถื่อนยังมีเลยนะทุกคน ก็เป็นนักพากย์อาชีพที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ด้วยนะทุกคน แต่ทำเถื่อนทั้งทั้งที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องแล้ว อันนี้ผมพูดได้นะครับเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับ แต่เรื่องราวมันผ่านมาแล้ว ผมก็ไม่อยากจะไปย้อนความอะไรมากมาย แต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันทำให้เราได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจคำว่าลิขสิทธิ์คือน้อยมากครับ คือคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันละเมิดได้ไหม จริง ๆ มันก็ห้ามละเมิดแหละครับ แต่ทุกคนครับมันก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะความอลุ่มอล่วยกันอยู่บ้างครับ จริง ๆ การที่เรายูทูบเบอร์เนี่ยทำ cast เกมทำอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ มันผิดลิขสิทธิ์ไหมผิดลิขสิทธิ์แบบเต็มๆเลยนะ อย่างเช่น ปูนินเนี่ยเพิ่งจะเปิดให้คนเนี่ยสามารถ cast เกม Nintendo ได้เนี่ยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองก่อนหน้านั้นติดลิขสิทธิ์หมดเลยนะแคปคง Capcom ก็ติดหมดนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นสื่อออนไลน์มันเป็นสื่อยุคใหม่ครับทุกคนมันก็ต้องมีการอะลุ่มอล่วยกันบ้างครับหรือที่เขาเรียกกันว่าแบบ free use ประมาณนั้นนะฮะที่ก็คือง่ายๆว่าเฮ้ยเราก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนตอบแทนในเรื่องของการโปรโมตต่างๆนู่นนี่นั่นครับอ้าวแล้วถามว่าแล้วนักพากย์ที่เอาคลิปมาฝึกพากย์เป็น part part เป็น cutscene อะไรเงี้ยผิดไหมถ้าถามว่าตามกฎหมายจริง ๆ คือผิดนะ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในเรื่องของความที่มันเป็นยุคใหม่ มันก็เป็นต่างคนต่างช่วยกันสนับสนุนนะฮะแล้วก็มันไม่ได้แบบเอาไปทั้งตอน มันก็ถือว่าทางเขาก็เหมือนกับปิดตาข้างหนึ่งนั่นแหละเพราะฉะนั้นครับนักฝึกพากย์ส่วนใหญ่นะฮะหรือว่านักพากย์อาชีพต่างๆเนี่ยที่เวลาเขาจะทำคลิปคอนเทนต์อะไรออกมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาแค่ส่วนส่วนหนึ่งครับไม่ได้เอามาแบบเต็มตอนแบบทั้งตอนแบบที่เล่นเหมือนต้นฉบับเขาฉายนั่นเอง มันก็จะมีนักพากย์อีกประเภทหนึ่งนะฮะที่ก็มีชื่อเสียงค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่อยู่ในโลกออนไลน์ใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เคยมีประเด็นก่อนหน้านี้ในการพากย์เถื่อนพากย์เถื่อนลงแพลตฟอร์มตัวเองยังไม่พอนะฮะหาเงิน donate เอางานพากย์แบบผิดลิขสิทธิ์เนี่ยมาขายเป็นเงินครับทุกคน อันนั้นคือแย่มากเลยนะทุกคน ขายเป็นเงินไม่เท่าไหร่ ใครที่ donate แล้วมีลิงก์ให้สามารถดาวน์โหลดกลับไปดู อันนี้ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่ครับ ก็แอบพูดไปนิดนึงละกันนะฮะ ก็เป็นนักฝึกพากย์ที่เสียงเหมือนนักพากย์รุ่นใหญ่อะครับ นั่นแหละฮะ ก็คือประเด็นที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นทำอย่างถูกต้องหรือยังนะครับ ก็ใครที่ทำผิดไปแล้วนะครับ ความผิดพลาดต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมไปอะไรเขานะ แต่ก็แค่ว่าเฮ้ยถ้าเขากลับตัวแล้วหรืออะไรแล้วมาในเส้นทางที่ดีเนี่ย ทุกคนก็พร้อมให้อภัยอยู่แล้วครับ แต่มันก็มีบางคนเหมือนกันที่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดครับ ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดเนี่ยคือเข้าใจว่าอยากเป็นนักพากย์ครับทำไมล่ะ แล้วเราจะฝึกยังไงในเมื่อเราไม่ได้รับโอกาสในการเข้าไปในห้องพากย์ โอ้โห ช่องทางต่างๆ ในการฝึกพากย์เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็หลายๆคนพี่ๆนักพากย์เนี่ยเขาก็แนะนำกันไว้แล้วนะครับว่าทำ cutscene ทำอะไรนู่นนี่นั่น อย่าง trailer เกมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ฝึกพากย์ไปได้ครับ แต่ถ้ามันเป็นแอนิเมะหรือมันเป็นหนังอะไรที่มันมีการซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาแล้ว ก็อย่าไปทำครับ และยิ่งเต็มตอนเนี่ยก็ยิ่งไม่ควรทำครับ แล้วพอเกิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับทาง Channel Channel นั้นนะฮะก็ได้ทำการลบโพสต์ ลบ คลิปต่างๆนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าพากย์เถื่อนนะครับก็ลบออกไปนะครับแต่ผมก็ได้เข้าไปอ่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะฮะเขาก็บอกว่าเนื่องจากเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นตอนนี้นะครับที่ทางช่องได้นำ bleach สงครามเลือดพันปีมาพากย์ไทยนะครับและยังเคยนำอนิเมะเรื่องอื่นๆมาพากย์ไทยแบบเต็มตอนโดยตัดแยกไปหลายๆคลิปทางเราต้องขออภัยและขอน้อมรับผิดตอนนี้ทางเราได้ตระหนักว่าการกระทำเช่นนี้เป็นเหมือนการไม่ให้เกียรติผู้ทำงานจริงและทำลายวงการพากย์ไทยถือเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งเบื้องต้นเราได้ทำการปรับเนื้อหาในส่วนนั้นเป็น cutscene สั้นๆประมาณสองนาทีในส่วนคลิปที่โพสต์ไปแล้วหรือหากท่านมีข้อเสนอแนะใดๆเพิ่มเข้ามาทางเรายินดีพร้อมฟังเสียงตอบรับจากทุกท่านและเรากำลังไล่ปรับปรุงคลิปอนิเมะเก่าๆของช่องที่เข้าข่ายนี้อยู่อีกต่อจากนี้ก็คงจะมีแนวทางของช่องโดยเน้นเนื้อหาไปทางพากย์นรกพากย์สร้างสรรค์หรือปรับเปลี่ยนบทพากย์ใหม่ให้มีความสนุกคิดคอนเทนต์รายการเกี่ยวกับอนิเมะต่างๆและจะไม่ลงคอนเทนต์ที่เป็นอนิเมะเต็มตอนแบบพากย์ไทยเด็ดขาดจากบทเรียนในเหตุการณ์นี้เราเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงไปยังแอปแอปหนึ่งนะครับในการคัดกรองคลิปอนิเมะมาลงว่าต้องไม่เป็นการทำเต็มตอนแล้วมาดัดแบ่งคลิปเราจะพยายามทำตัวเป็นตัวอย่างช่องที่ดีให้สมกับการได้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์มือโปรของทางแอปอ่ะก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาเป็นอ่า ครีเอเตอร์มือโปรของทางแอปก็อย่างที่บอกครับว่าแอปเนี้ยเขามีการจัดประกวดนู่นนี่นั่นแล้วแล้วทาง channel นี้เนี่ยเขาก็ชนะการประกวดอะไรอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีการโพสต์สนับสนุนผ่านทางเพจ Official ด้วยนะครับต้องขออภัยเจ้าของลิขสิทธิ์และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านมาณที่นี้จริงๆถ้ามีข้อติชมหรือต้องการให้ เราปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเราน้อมคำติชมและจะนำไปปรับปรุงขอบคุณอ่ะก็ลงชื่อของ channel นั้นนะครับผมแต่คราวนี้ผมมาติดอยู่คอมเมนต์หนึ่งฮะน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแอคหลุมนั่นแหละนะฮะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแบบโอ้โหเป็นช่องมีความรับผิดชอบมากเขียนซะขนาดนี้ชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะการทำงานความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำพลาดไปแล้วกล้าออกมาแสดงความรับผิดชอบและปรับปรุงชื่นชมจริงๆค่ะเป็นช่องที่โดดเด่นคงสะดุดตาหลายคนช่องอื่นๆก็เห็นมีนะแต่ทำไมโดนช่องนี้ช่องเดียวหรือตกข่าวอ่ามีการประชดประชันด้วยนะฮะยังคงสนับสนุนต่อไปค่ะดีใจที่ยังมีช่องที่เป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ค่ะแล้วสร้างสรรค์ผลงานดีๆมีคุณภาพสนุกๆอีกนะคะก็มาอวยเกินไปมาเหน็บแนมเกินไปครับจริงๆจริงๆเรื่องราวแบบนี้คือไม่ไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้หลายๆเหตุการณ์เลยในตัวผมเนี่ยทำคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเบื้องหลังการพากย์เนี่ยผมก็มีการนำภาพนำอะไรอย่างเงี้ยในการที่มาออกช่องนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าผมได้ทำการขออนุญาตแล้วนะครับ ผมได้ทำการขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วอ่าเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าเฮ้ยพี่ก็ทำพี่ก็ทำช่องพี่จูน Easy June ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าทุกคนจะสังเกตไหมว่าคลิปที่เอามาทำเนี่ยจะเป็นคลิปของทาง Dex ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น One Piece อ่า Mask Rider ต่างๆนะฮะจะเป็นของ Dex ทั้งหมดเลย คือได้ทำการพูดคุยกับทาง Dex แล้วนะครับได้รับอนุญาตจากทาง Dex แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เลยนะครับแล้วเราก็ได้ทำการติดโลโก้เจ้าของลิขสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับก็อยากจะแนะนำน้องๆทุกคนนะครับว่าถ้าใครทำฝึกพากย์หรืออะไรแบบเนี้ยถ้าทำเป็น cutscene สั้นๆ แปะไปเลยครับตรงกลางคลิปอย่างนี้เลยว่า demo ครับฝึกพากย์แปะไปเลยตัวใหญ่ๆ ให้รู้ว่านั่นอ่ะมันไม่สามารถเอาไปซื้อขายกันได้ ทุกคนเข้าใจไหมเพราะว่ามันจะมีอีกวงการหนึ่งครับเป็นวงการสายมืดเลยที่สมมติว่าเราทำพากย์ไทยลงไปแบบเนี้ยพวกนี้ก็จะดูดครับหรือว่าช่องเราเราเหล่านั้นเขาก็จะทำเองนั่นแหละเขาก็จะเอาคลิปรวมเนี่ยก็ไปใส่ ซี ดี ไปขายนู่นนี่นั่นขายเป็นแอคเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะเป็น Google Drive หรือนักพากย์ที่ผมเคยพูดไปเนี่ยแหละว่าแบบเรียนเสียงแบบนักพากย์ชื่อดังนะฮะอันนั้นเขาก็เคยทำเคยทำตรงที่แบบเฮ้ยเออเก็บเงิน donate เข้ามาแล้วก็มีการเปิด Google Drive อะไรต่างๆ ให้คนเข้าไปโหลดคลิปที่เขาพากย์อะไรอย่างเงี้ยทีมที่เขาพากย์อะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนั้นก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับผมก็อย่างที่บอกครับอยากเป็นนักพากย์นะฮะฝึกพากย์ในเส้นทางที่มันถูกต้องนะครับไม่มีทางลัดใดๆเลยนะทุกคนฝึกพากย์ไปตามเส้นทางของมันนะครับผมอย่าไปอย่าไปทางลัดอย่าไปแบบเฮ้ยเออไปทำเถื่อนไปทำอะไรอย่างงู้นนี่นั่นยิ่งถูกตัดโอกาสในวงการพูดเลยครับว่าแต่ละคนที่ทำอะไรแบบเนี้ยพี่พูดเลยว่าโอกาสน้อยมากที่จะได้มาทำงานพากย์ในวงการจริงๆเพราะทุกคนเข้าใจปะว่าถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของงานอะเฮ้ยเราจะเอาใครมาพากย์อ่ะพอสมมติมีเสนอชื่อนี่เข้ามาเฮ้ยเราเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่นี่มันเคยทำเถื่อนนี่หว่าโอ้โหมึงแม่งไม่มีจรรยาบรรณมึงแม่งแบบไม่มีจรรยาบรรณในในในอาชีพที่ตัวเองอยากทำไหนบอกว่ารักอาชีพนี้ไหนบอกว่าใฝ่ฝันอยากเป็นอาชีพนี้แต่ทำไมกลับกลืนน้ำลายตัวเองทำไมกลับทำผิดซะเองอะไรประมาณนั้นก็ฝากไว้สำหรับทุกคนแล้วกันนะครับประเด็นนี้มันก็จบไปแล้วครับก็อย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้ลามใหญ่โตอะไรมากมายก็คือเขาก็ออกมาขอโทษประกาศอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับผมก็ถือไว้ว่าเรื่องราวเหล่านี้นะฮะก็จะเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆคนเลยนะที่อยากจะเข้ามาสู่วงการพากย์นะครับอยากจะเป็นนักพากย์อยากฝึกพากย์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้มันถูกต้องครับมันไม่ยากเลยนะทุกคนเรา ตัด cutscene ของคลิปคลิปนั้นหรือ moment อะไรต่างๆมาพากย์ก็ได้ครับไม่จำเป็นแล้วก็งานพากย์พวกนี้บางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องพากย์เพื่อแบบเพื่อเอาไปลงคลิปให้มันได้เงินหรือมันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราอยากเป็นนักพากย์เราทำ cutscene พวกนั้นแล้วเราก็รวบรวมครับแล้วก็ส่ง demo ให้นักพากย์ให้ผู้กำกับงานพากย์ครับที่เขาเปิดรับเสียงอะไรใหม่ๆและถ้าเขาเห็นเฮ้ยเสียงเราโอเคเสียงเราได้เนี่ยเขาจะเรียกเราไปพากย์เองฝากไว้ด้วยครับสนับสนุนนะฮะสำหรับทุกคนที่อยากเป็นนักพากย์คือสนับสนุนจริงๆนะอยากผลักดันวงการนักพากย์ให้มันเติบโตให้มันดีครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวอะไรต่างๆเนี้ยถ้าพบเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนเราหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เตือนเขาซะนะครับให้เขาทำให้มันถูกต้องซะแต่ว่าถ้าเขายังดื้อดึงอีกยังอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะฮะก็ มันก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้ครับเผลอๆอาจจะโดนฟ้องด้วยนะแล้วฟ้องทีพูดเลยนะครับว่าไม่ได้ไม่ได้หลักมาหลักพันหลักหมื่นนะครับฟ้องกันทีเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมเพราะว่าลิขสิทธิ์ต่างๆที่เขาซื้อการ์ตูนเข้ามาฉายเนี่ยมันไม่ได้ซื้อกันห้าบาทสิบบาทนะทุกคนมันซื้อกันเป็นล้านครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง NEGI นะครับแล้วก็ช่องพี่จูน Easy June ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์นะฮะที่เกี่ยวกับวงการพากย์อะไรอีกนะครับก็กดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ